ส่วนใหญ่นะปัญหาของฆราวาสนะคือสมาธิมันไม่พอ งั้นอย่าทิ้งสมาธินะทำทุกวันทุกวันนะ จิตจะได้มีกำลังนะเดินปัญญาได้ ตรงนี้หลงอีกแล้วเบอร์3ทราบไหม มันหลงไปอยู่ในโลกของความคิดอีกแล้ว ทำกรรมฐานให้หลวงพ่อดูซิเบอร์3ห้ามขี้แยนะ ทำกรรมฐานไป ตรงนี้เพ่งแรงไป รู้สึกไหมเราไปบังคับจิต อย่าบังคับ ทำอีกทำกรรมฐานไป ไม่ต้องสงสัยมากว่าจะทำยังไงนะ อยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราไป อยู่ระดับนี้นะ ไปทำกรรมฐานนะเบอร์3นะแล้วจิตเคลื่อนเรารู้นะ เราจะได้พัฒนามากกว่านี้เบอร์3นะทำมาได้เยอะแล้วนะทำมาได้ดีแล้ว จิตมีกำลังมีอะไรดีแล้วนะ แต่ว่าเพิ่มอีกนิดนึง ไปทำกรรมฐานอย่าเที่ยวค้นคว้า อยู่กับอารมณ์กรรมฐานไม่ต้องค้นคว้า นะไม่ต้องห่วงเรื่องปัญญา หัดอยู่อย่างนี้บ้างให้มันได้พักบ้าง นะเบอร์4
เบอร์ 4 ทำในรูปแบบนั่งดูกายหายใจหรือดูกายทีละส่วน บางครั้งรู้สึกกายปวดเมื่อยแน่นตึง บางทีรู้สึกกายสั่นสะเทือน เบาบ้างแรงบ้าง บางครั้งใจก็เบื่อบ้าง ฟุ้งซ่านบ้าง พอใจไม่พอใจบ้าง ส่วนในระหว่างวันจะเผลอนาน ไม่ค่อยรู้สึกได้บ่อย มีสติเข้มไปหรือติดเพ่งไหมครับ
มีอะไรนะ
มีสติเข้มไปหรือติดเพ่งไหมครับ
ติด ตรงนี้ไม่ดีนะจิตมันซึม รู้สึกไหมเราไปแต่งจิตให้มันซึมซึมอยู่งั้นไม่ดีนะ มันเป็นการกวนจิตอีกแบบหนึ่งนะ หางานให้จิตทำจิตมันซึมซึมขึ้นมา แทนที่มันประภัสสร รู้สึกไหมมันจะมืดมืดนะ มันจะซึมไปไม่ดีหรอก โมหะแทรก นะเพิ่มสติลงไปทำกรรมฐานแล้วก็มีสติรู้ทันเวลาจิตมันหนีไปคอยรู้บ่อยๆนะไม่ทำไม่หวังความสงบอะไรทั้งสิ้นนะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวจิตจะรวมเข้ามามีกำลัง นะ เบอร์ 4นะจิตมันแยกขันธ์ได้บ้างแล้วนะ ดี แต่ว่าตอนที่นั่งสมาธิมันยังไม่ค่อยถูกมันยังไปแต่งให้จิตซึม แล้วไม่จะติด ซึมซึมอย่างนั้นติดสมถะ ติดเพ่ง เบอร์ 5
เบอร์ 5นั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนนอนและตื่นนอนได้แรงบันดาลใจจากการสูญเสียคุณแม่ตั้งใจมุ่งมั่นปฏิบัติไม่เลิกบางครั้งขี้เกียจท้อบ้าง ระหว่างวันตามรู้กิเลสและการเคลื่อนไหวของร่างกายได้บ่อยขึ้น เห็นมานะอัตตาโทสะบ่อยหลงบ่อย เห็นสภาวะธรรมกายกับจิตแยกออกจากกันตอนที่ไม่สบายขอคำแนะนำเพื่อพัฒนาการปฏิบัติต่อไปค่ะ
ทำต่อไปนั่นแหละแล้วมันค่อยพัฒนาเองแหละ นะ ทำไปเรื่อยๆแต่อย่าไปทำจิตให้นิ่งเหมือนตอนนี้ อันนี้ก็คือการปรุงแต่งจิต รู้สึกไหมจิตขนาดนี้ไม่ธรรมดา อย่าไปให้มันนิ่งอยู่อย่างนี้ อย่าไปแทรกแซงมัน อย่าไปแต่งมัน ยิ้มหวานๆสิ ตรงนี้ดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกไหม นะอย่างตะกี้ไม่ดีนะ เราไปแต่งให้จิตซึมๆนิ่งๆอยู่ไม่ดีหรอก เคยตัว เราอย่าเข้าไปแต่งจิต การที่เราเข้าไปแต่งจิตเหมือนเอามือไปกวนน้ำในถังแหละ เบอร์ 6
เบอร์ 6เป็นโทสะจริตใช้อานาปานสติ ในชี